สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นี่ไปส่งน้องนนท์กลับมาแล้วนะเจ้า ไปเข้าบ้านกัน เพราะว่าวันนี้จะทำน้ำเงี้ยว อยากกินน้ำเงี้ยว เดี๋ยวทำแบ่งขายด้วย มีออเดอร์แล้วห้าคน <laughs> มีแม่ๆ ตี้โรงเรียนสั่งมาห้าคนแล้ว แม่นี่ก็เลยมีก๋ำลังใจ๋ว่าก๋านทำอาหารกับไปส่งลูก มันแมทกั๋นนะเจ้า มันถ้าเจอแบบว่า ใผตั๊กหื้อทำน้ำอาหารเหนือ ทำน้ำพริกอ่อง ทำน้ำเงี้ยว แก๋งแคอี้นะเจ้า มีคนมักนี่นะ แม่นี่ก็จะทำส่งไป แต่ว่าแม่นี่จะฮับบ่เกินประมาณนี่แหละ ห้าคน ห้าหกคนก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าทำเยอะก็บ่ไหวเนาะ มันเหนื่อย มันไม่มีคนช่วย ไปเข้าครัวกันเลย หิ้วของมาอย่างหนัก เดี๋ยวป้อน้อยเลิกงานมาก็กิ๋นน้ำเงี้ยวนี่แหละ เพราะว่ามีเส้นก๋วยเตี๋ยวตวย มีเส้นก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าป้อน้อยชอบกิ๋นน้ำเงี้ยวแบบใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ วันนี้แม่นี่จะก่อไฟ ก่อไฟตุ๋นซี่โครงไก่ ตุ๋นกระดูกหมูรวมกั๋น ก็อาจจะใจ๊เวลานานพอสมควรพ่อง ไปเข้าครัวกับแม่นี่เลยเจ้า ครัวบ้านนนท์ กระเทียมเจียวต้องเคี่ยวเองนะคะ หอมๆ น้ำพริกน้ำเงี้ยวสำเร็จรูป ต้องคั่วก่อนนะคะ คั่วใส่หมูสับ แค่นี้ก็หอมหอมแล้วค่ะเนี่ย หอม หอมพริกแกง พริกน้ำเงี้ยว หอม ถ้าใผจะทำน้ำพริกอ่องกิ๋นก็ทำแบบเนี้ยนะเจ้า ซื้อน้ำพริกน้ำเงี้ยวมา คั่วกับหมู แล้วก็ปรุงรส แล้วก็ใส่บะเขือเทศ จบ น้ำพริกอ่อง น้ำข้น น้ำนัก น้ำน้อยก็แล้วแต่เติมเอาเองนะเจ้า คือทำวิธีเดียวกั๋นกับนี่แหละ กับคั่วหมูใส่อันน้ำเงี้ยวนี่แหละ อันเดียวกั๋น ได้แล้ว พอแล้วนะคะ แม่นิจะลวกก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปใส่ทีหลัง ให้มันน็อกน้ำร้อนก่อน มันจะได้ไม่คาวค่ะ เคล็ดลับ หนักๆ เครื่องเลยนี่ค่ะ เราทำเอง เราอยากกินอะไรเราใส่ เราอยากกินอะไรเราใส่นะคะ เราก็ขายด้วย กินด้วยนะคะ มันเป็นของชอบของเราอยู่แล้วนี่ ต้มให้หมด ตุ๋นไว้ให้เปื่อยๆ ต้องปรุงน้ำซุปด้วยนะ ใส่รสดี ใส่เกลือ ใส่ชูรสนิดหน่อย เน้นๆ ไป อันนี้ก็เรียบร้อยละ นี่ค่ะ มันหม้อใหญ่กว่า เราต้องเอามาใส่ แล้วเราจะปรุงเพิ่มนะคะ เนี่ยน้ำเดือดก็ใส่ลงไปเลย ทั้งหมูทั้งไก่ เพราะว่าแม่นิแยกเพราะอะไร แม่นิจะแบ่งให้น้องนนท์ค่ะ แบ่งให้น้องนนท์เนี่ย ให้น้องนนท์นะคะ มันใสใช่ไหม นี่ค่ะ ทำให้น้ำมันข้นๆ ก็ใส่เลือดลงไป ไม่ต้องคนนะคะ ใส่เลือดลงไปแล้วก็ไม่ต้องคนใดๆ ทั้งสิ้นเลย นี่เราก็ลวกแล้วใส่ไปเลย มาค่ะ ต่อไปก็ชิมเลย เห็นไหม ใส่เลือดลงไปแล้วมันก็จะสีข้น ชิม มันร้อน ร้อน ร้อน ป๊าด นัวๆ เลยค่ะ นัวๆ เลย ไป ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครอยากกินก็มาตักใส่จานเอานะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ขนมจีนนะคะ เผ็ดไม่พอก็ใส่พริกไป กระเทียมเจียวเองนะคะ อร่อย อร่อย เอ้ย อันนี้ไม่ใส่เด้อ <laughs> แคบหมู เดี๋ยวจะกินกับนี่แหละค่ะ ไปค่ะ มาตักกันกินเลย จะใส่กระเทียมเจียว ใส่พริกป่น ใส่ถั่วงอก ใส่ผัก เปรี้ยวไม่น่าบีบมะนาวใส่ นี่ค่ะ เก็บจากต้นมาสดๆ เลย ต้นบ้านเราเอง จากต้นบ้านเราเองหน้าบ้านนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากกินก็ไปใส่เอาเด้อ กินกับแคบหมู แคบหมูน้องนวลมักขนาดนี้ก็จะซื้อมาสองถุงอะ อร่อย ผักชีหน้าบ้านเก็บกินได้แล้วนะ ไปใส่เอาเด้อ น้ำมันน้อยว่ะ แม่นี่ต้องไปเติมน้ำ ต้องน้ำเยอะๆ เซตขายจะจัดไว้แบบนี้นะคะ ก็ใส่เครื่องเข้าไปข้างในพร้อมกับผักเลยนะคะ เส้นนะคะ เนี่ย เซตผัก เส้นอยู่ข้างล่าง น้ำก็แยกใส่ถุงไว้ให้ อันนี้ของหนึ่ง สองเจ้า สามเจ้า สี่เจ้านะคะ สี่เจ้า อีกหนึ่งเจ้าเขามารับไปเองแล้วที่บ้านนะคะ เอาปิ่นโตมาใส่ อันนี้ของแม่ๆ ที่โรงเรียนนะคะ ของแม่ๆ ที่โรงเรียนที่สั่งไว้สี่เจ้า แล้วก็ของในหมู่บ้านนี่อีกเจ้าหนึ่งก็เป็นห้าเจ้าเนาะ เขาเอาปิ่นโตมาใส่ไปแล้ว